สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CBR หกห้าศูนย์ F ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ สามหมื่น กว่ากิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยขนาดเลขไมล์แท้ไหมนะครับอ่ะมามาชมมาเลย เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ สามหมื่นสี่พันเก้าสิบสอง กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ หน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์นะครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอกครับผม หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันอ๋อขอครับ มีรอยบ้างตามการใช้งานครับฝั่งนี้นะครับ นะครับ อันนี้ครับ แผงครอบบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอย ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรครับ ไม่มีเรือนรางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมครับ ไม่คด ไม่งอครับ กระปุกน้ำมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ชุดสีถังเดิมครับ สติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งจาก จี ที อาร์ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ สติ๊กเกอร์กันถังจากโปรกิฟกันรอยด้านข้าง มีมาให้ด้วยครับ ตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ เป็นหนังเดิมไม่มีขาด ไม่มีรูแฟริ่งอ่ะนี่ครับที่จับด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะ ด้านหน้ามาพร้อมกับชิวหน้าแต่งจาก เค ทู Factory นะครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ มีรอยหินบ้างตามการใช้งานนะครับ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับ ไม่มีขีดข่วนแตกร้าว ยางหน้าหลังครับจาก Continental นะครับ สภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งนะฮะ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ ไม่มีรอย แผงหม้อน้ำเดิมสวยครับ ไม่มีบุบยุบและรั่วซึมแน่นอน คอท่อด้านหน้าสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะครับ อกล่าง แนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ สติ๊กเกอร์ด้านข้างเต็มครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับ ฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมแล้วครับ กาวแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับ ไม่มีรอยล้มแปะนะฮะ เฟรมวันนี้สวยครับ นี่ไล่เฟรมหน่อย นี่ไม่มีรอยนะครับ เฟรมสวยครับ พักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับ คันเบรกหลังไม่คดไม่งอ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก อ่ะเป็นท่อแต่งทรง Akrapovic เป็นงานเกรดพรีเมียมกาดท่อเป็นคาร์บอนแท้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับมาสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลัง เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับจาก Continental คันนี้โอ้โหยางหลังให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบเต็มนะคันนี้ นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นแน่นอนเมื่อกี้ลืมบอกไปท่อที่เบิกใหม่ให้นะเนี่ย ตอนถ่ายปลายท่อเลย เนี่ยของใหม่นะครับเบิกใหม่ให้เลยนี่ โอ้โหสวยเหมือนใหม่ครับมาฝั่งซ้าย โซ่เตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแตะ ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแฟริ่งฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าว หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับสัมผัสกันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ พี่ติ๊บเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะถ้าคุณมองหา CBR หกสิบ F คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนดาวต่ำราคา เบาๆนะฮะถ้าคุณมองหาอยู่รีบมาครับรับรองว่าไม่นานแน่นอนเราเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ